หนึ่งครับ
น้ำอะไรครับ
ผมเอาน้ำเก๊กฮวย วันนี้แม่ไม่มาเลยวันนี้
แม่แม่อยู่ครับ
<laughs> ตลาดเจริญสุข
เมื่อวานเมื่อวานมานี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาแม่
ครับ แก๊กฮวยนะครับ แก๊กฮวยแก้ร้อนในครับ ตลาดนัดเจริญสุข
ยี่สิบ
เย็นๆชื่นใจหน่อยครับ ขอบคุณครับ แก้วใหญ่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบยี่สิบบาทครับ
มันมีแก้วใหญ่เท่าไหร่ แก้วมันมียี่สิบหมดเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ขายยี่สิบผม เหมือนแบบ เพิ่มกำไรให้ลูกค้าหน่อยอะ
อ๋อ
ปกติเนี่ยผมจะขายสามสิบใช่ไหม
ครับ
แล้วพันแก้วแก้วเล็กเนี่ยผมขายยี่สิบ
เดี๋ยวนี้เป็นแก้วขายยี่สิบหมดเลยอ๋อครับ
ใช่ จึงให้ลูกค้าบ้าง
เก๊กฮวยแก้ร้อนในครับ ตลาดเจริญสุขเนาะ